สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคน ต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง การคอมเมนต์ การกดแชร์นะคะ แล้วก็ทุกๆกำลังใจ ทุกๆเรื่องราวความรักความรู้สึกที่เข้ามา support ให้กันและกันในช่องนี้ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจดีๆ ส่งพลังงานดีๆให้กับทุกๆคนในทุกๆวันเช่นเดิม รับฟังไว้เป็นความสุขในทุกๆวันนะคะ topic ของเราวันนี้นะคะ ขาดคุณไปแล้วตอนนี้เขารู้สึกยังไง เดี๋ยวเรามาดูซิ ใครอยากที่จะส่องพลังงานปรึกษาปัญหาหัวใจส่วนตัว แอดไลน์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ พี่คะส่วนตัวเปิดรับอยู่เพิ่มเป็น 3 รูปแบบนะคะ เปิดรับอีกแล้ว ถ้าปิดรับจะแจ้งให้ทราบอีกครั้ง ส่วน member นะคะ ก็คลิกลิงก์ด้านล่างนี้ เวลาไลฟ์สดก็จะได้มาพูดคุย แล้วก็จับพลังงานให้ด้วยนะคะ พรุ่งนี้เรามีไลฟ์สดค่ะ 2 ทุ่มนะคะ เกี่ยวกับพลังงานของ Twin Flame นะคะ เดี๋ยวเรามาดู ขาดคุณไปตอนนี้เขารู้สึกยังไงคะ ฟังได้ทุกประเด็นเลยนะคะ ขาดคุณไปตอนนี้ คุณกับเขาที่มีประเด็นกันที่ห่างกันไปนิ่งกันไปหรือว่าไม่ได้ติดต่อกันหรือเปล่านะคะ เรามาส่องพลังงานกันดีกว่าทุกๆพลังงานนะคะ ที่จะออกมาสื่อให้ได้รู้กัน ขาดคุณไปตอนนี้เขารู้สึกยังไง เรามาดูซิ Balance เหมือนกับต้องจัดการอารมณ์ความรู้สึกของตัวเอง control อะไรต่างๆมากมายนะคะ ภาระหน้าที่การงานการเงินต่างๆ ชีวิตต่างๆมากมาย แล้วก็ balance ความรู้สึกของจิตใจตัวเองด้วยนะคะ ทั้งความรู้สึกต่างๆที่มันจะต้องแบบให้มันอยู่กับที่ให้มันสมดุลมากที่สุดให้มันเดินหน้าต่อไปได้นะคะ เหมือนต้องจัดการอะไรต่างๆมากมายเลยนะคะ คนคนนี้เขาอาจจะมีเรื่องราวที่ต้องจัดการอะไรเยอะแยะด้วย balance ความรู้สึกของตัวเองอยู่นะคะ Justice นะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าจะหาวิธียังไงดี ให้ความสัมพันธ์มันได้รับความยุติธรรมในความสัมพันธ์ ให้มันเดินหน้าต่อไปได้ คิดว่าจะแบบจะคุยกันยังไง จะพูดคุยระหว่างคุณกับเขาได้ยังไง จะประนีประนอมเรื่องราวความสัมพันธ์ได้ยังไง อยากปรับความเข้าใจด้วย อยากพูดคุยนะคะ อยาก balance ความรู้สึกระหว่างคุณกับเขา พูดคุยแล้วก็ประนีประนอมในความสัมพันธ์ คุณกับเขาอาจจะมีประเด็นกันไป ห่างกันไป นิ่งกันไป surrender นะคะ การนิ่ง หยุด การยอมแพ้บางอย่าง ปล่อยละวางอะไรไว้ก่อนนะคะ เหมือนกับว่า บางทีเขาก็รู้สึกว่าเขายอมแพ้คุณ ก้าวดาบ เขาคิดมากนะคะ เขาคิดเยอะ นะคะ เขายอมแพ้คุณไป เขายอมให้คุณเป็นผู้ชนะ แล้วเขาก็มีความคิดมาก เห็นไหมคะ ก้าวดาบวางนั่งกุมขมับอยู่ ความวิตกกังวล ความคิดมากในยามค่ำคืน เวลาที่ว่าง เวลาที่ไม่ได้ทำงาน มันรู้สึกคิดเยอะ วิตกกังวล ตื่นขึ้นมาแล้วก็รู้สึกไม่ดี รู้สึกแย่ สิ่งที่คุณกับเขามีประเด็นซึ่งกันและกัน สิ่งที่คุณและเขาถกเถียงมีความรุนแรงซึ่งกันและกัน สิ่งที่คุณและเขาคุยกันไม่เข้าใจ ไม่ลงตัวนะคะ ในเรื่องราวของความสัมพันธ์ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกนะคะ หนึ่งไม้เท้า เขารู้สึกว่าเขาจะทำยังไง ให้คุณและเขาได้เริ่มต้นคุยกันใหม่ เริ่มต้นคุยกันใหม่ เริ่มต้นส่งข้อความกันใหม่ ให้เริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง มี passion ของความรอคอย แต่ก็มีความคิดมาก บางทีเหมือนกับว่ามันคิดเยอะคิดมาก มันปล่อยละวางไปก่อนนะคะ ยอมแพ้คุณไปก่อน นิ่งไปก่อน เงียบไปก่อน แล้วจะหาวิธีเริ่มต้นใหม่ได้ยังไง คือความรู้สึกของเขาอะ เขายังคงแบบปล่อยละวางไปก่อน Mentor จะเริ่มต้นในความสัมพันธ์ใหม่ได้ยังไง จะ commitment กันได้ยังไง จะจริงจังกันได้ยังไง นะคะ จะทำยังไงดี ให้ความสัมพันธ์นี้มันขยับต่อไปได้ ให้มันเริ่มต้นใหม่ได้ ให้มันมีอะไรที่จริงจังกว่านี้ ให้มันมีอะไรที่ ขยับไปสู่ขั้นตอนใน step ต่อไปในความสัมพันธ์ จะทำยังไงดี จะเอายังไงดีนะคะ การรอคอยแบบสายตาที่มองความรู้สึกที่จ้องไปในอนาคตจิตใจที่จดจ่อเฝ้ารออย่างมี passion อยู่นั่นเองนะคะ ก็คืออัศวินไม้เท้านะคะ พร้อมที่จะลุยนะคะ Sage of Wands นะคะ อัศวินไม้เท้า พร้อมที่จะลุยต่อไปแม้มีอุปสรรค เขารู้สึกว่าคือเขาก็จะหาวิธีแบบเข้ามาหาคุณให้ได้ ราชาไม้เท้า เขารู้สึกว่าเขาจะเข้าหาคุณให้ได้ จะคิด คือเขามีความฉลาดเฉลียวในการเข้าหาคนนะคะ เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำ เป็นคนที่เก่งมีความสามารถสูง จะเข้าหาต้องทำให้ได้ ยังไงก็ต้องจีบให้ได้ ทำให้ได้ จะเข้าหาให้ได้ ฉันไม่ยอมแพ้นะคะ ฉันไม่ยอม มองไว้ละ คิดไว้ละ เล็งไว้ละ สิ่งที่จะทำอะไรนะคะ จะทำอะไรต่อไปดี ด้วยความที่เขาเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำสูงนะคะ เป็นคนที่วิสัยทัศน์ไกล มองการไกล แล้วก็เป็นคนที่แบบจะทำอะไรก็คือไม่ยอมแพ้ จะต้องทำให้ได้ เพราะนั้นเขารู้สึกว่า เขายังคงอยากที่จะปรับความเข้าใจกับคุณ อยากที่จะให้ความสัมพันธ์นี้มันเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง The Emperor นะคะ เขาเป็นหนุ่มใหญ่นะคะ อบอุ่นจิตใจดี friendly ดูดีมีเสน่ห์ ถ้าอายุมากกว่าคุณก็จะดูอ่อนกว่าวัยหรือว่าสมวัย ถ้าอายุน้อยกว่าก็จะมีความเป็นผู้ใหญ่มากๆ ทำงานเก่งระดับผู้นำขึ้นไปเป็น passion ของธาตุไฟนะคะ ผู้นำคือ passion ของธาตุไฟ ทำอะไรตรงๆ พูดจาตรงๆ เขายังคงรู้สึกว่านิ่งๆกับคุณแบบนี้ เขาก็ยังคงรู้สึกกับคุณเหมือนเดิมนะคะ ทุกอย่าง สิ่งที่เขาพูดตรงอะไรกับคุณมันอาจจะทำให้เขา เสียใจที่เขาพูดตรงกับคุณ และคุณอาจจะเสียใจกับสิ่งที่เขาพูดกับคุณตรงๆ สองไม้เท้า เขาวาดฝันอนาคตไว้ เขาคิดถึงอนาคตไว้นะคะ ว่าคุณกับเขาถ้าวางแผนกันแล้วจะเป็นไปยังไง คือเขาคิดถึงเรื่องอนาคตจนเขาแบบ คิดเยอะ คิดมาก วิตกกังวล นะคะ แต่คือเหมือนกับว่าเขานิ่งๆเงียบๆแบบนี้ แต่เขายังรู้สึกกับคุณเหมือนเดิม อยากที่จะไปต่อนะคะ แล้วเขาจะเหมือนกับว่าหาวิธีที่จะเข้ามาพูดคุยประนีประนอมความสัมพันธ์กับคุณให้ได้ มองออกไปยังอุปสรรคต่างๆมากมายที่จะปรับความเข้าใจหรือว่าหาวิธี balance ทุกสิ่งทุกอย่าง ความรู้สึกของเขา เขาก็เหมือน control ความรู้สึกของตัวเองเหมือนกัน ให้สงบให้นิ่งให้หาวิธีที่จะทำไงต่อไป นะคะ หาวิธีที่จะทำไงต่อไปในอนาคต จะวางแผนจะเป็นผู้นำคุณได้ยังไงนะคะ จะสร้างคุณและเขาให้เป็น คนที่เดินหน้าเป็นคู่ชีวิตด้วยกันได้ยังไง 10 เหรียญ จะเริ่มความสัมพันธ์หรือว่าจะสร้างอนาคตระหว่างคุณกับเขาให้เป็น10เหรียญได้ยังไง คือความมั่นคงมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์ ความสุขสมหวังในเรื่องของความสัมพันธ์คู่ชีวิตกันนะคะ อยากเข้ามา support อยากเข้ามาเป็นผู้ให้กับคุณ ไม่อยากให้คุณต้องลำบากด้วยนะคะ ถ้าจะแต่งงานกับคุณ ถ้าจะมีครอบครัวกับคุณ ถ้ามีอนาคตกับคุณข้างหน้า เขาจะต้องเป็นคนที่ support และดูแลคุณได้หมด 6 ไม้เท้า นะคะ 6 ไม้เท้าคือการได้รับชัยชนะในความสัมพันธ์ การได้เป็นคู่ชีวิตของคุณ การได้เข้ามาชนะหัวใจของคุณ The Wheel of Fortune อยากให้โชคชะตานำพาให้เขาได้ประสบความสำเร็จในชีวิต อยากให้โชคชะตานำพาให้คุณกับเขาได้กลับมาพบเจอกันอีกครั้ง ได้พัฒนาความสัมพันธ์กันไปเป็นคู่ชีวิตจนถึงบั้นปลายชีวิตเลยทีเดียว นะคะ อยากให้คุณให้โอกาสเขาได้เริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์ที่ดี หรือได้คุยกันได้ปรับความเข้าใจได้จูนอะไรกันต่อไปได้ นะคะ และ เขายังคงรู้สึกว่ามันมีความหวังในอนาคต มากๆเช่นกัน แต่ ความหวังนั้นมันจะไปเป็นต่อได้หรือเปล่านะ เขาจะทำสิ่งนั้นให้สำเร็จหรือเปล่า นะคะ คนคนนี้เขาอาจจะมีเป้าหมายในชีวิตของเขาด้วย ถ้าเขาเป็นราชาไม้เท้านะคะ เขาอาจจะมีเป้าหมายในชีวิตที่อยากประสบความสำเร็จ ที่อยากที่จะเป็นผู้นำ นะคะ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่อยากที่จะมีความมั่นคงมั่งคั่งในอนาคต อยากเป็นคนที่มีครอบครัวความอุดมสมบูรณ์ที่บุญแบบมั่งคั่ง โดยที่ไม่มีอุปสรรคหรือว่าไม่ต้องมีความเสี่ยงในต่อไปถึงอนาคตก็เป็นไปได้ นะคะ อาจจะมีความเป็นคนอีโก้ทำอะไรดู show off ทำอะไรต้องดูดีดู perfect ทุกอย่าง นะคะ ประมาณนี้นะคะ และนี่คือขาดคุณไปตอนนี้เขารู้สึกยังไง นะคะ แล้วเขาก็มีเป้าหมายในชีวิตของเขาด้วยเช่นกัน อยากที่จะประสบความสำเร็จ แล้วก็อยากที่จะเหมือนกับได้ปรับได้จูนกับคุณ ในอนาคตในความเข้าใจ แต่ถ้ามันจะ ชนะหัวใจของคุณหรือไม่ อันนี้ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณแล้วนะคะ เพราะว่าเขาก็อยากให้ทั้ง ในความที่ว่าไลฟ์สไตล์เขามีความเป็นผู้นำก็อยากให้ชีวิตหน้าที่การงานการเงินของเขาสามารถที่จะเลี้ยงเขาได้ support คุณได้ในอนาคตเช่นกัน อยากเป็นคู่ชีวิตของคุณเช่นกันนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ คิดกับคุณไปไกลมากๆ แล้วก็หวังเช่นนั้นว่าจะเป็นแบบนั้น แต่ถ้ายังไงแล้วขึ้นอยู่กับโชคชะตาเหมือนกันที่เขารู้สึกแบบนั้นนะคะ อยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันออกมาเป็นในทิศทางที่ดีอย่างที่เขาหวังไว้นั่นเองนะคะ ทุกคนก็ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชม เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ